ใครกับใคร
แม่กดเลยแม่กดแม่
กดแล้ว กดก่อนแม่กดก่อนเร็ว
แม่ตอบ
อนันดากับใครวะ ห้ามหันห้ามหัน ห้ามหัน
หมดเวลา กรรมการใส่หัวเลยอาอาอาไม่ได้
พี่เพเพมึงตอบแต้วก่อนเพเพ
ไม่มี
เพเพไปเพเพ เขาไม่หันมา เพเพ ใช่แล้วตอบก่อนแล้วถึงเต้นกรรมการยังไม่ได้หันหน้ามาบอกแต้วไม่ใช่ไม่ใช่มึงตอบก่อน มึงตอบก่อน พี่น้องใจเย็นพี่น้องพี่น้องพี่น้องจ้ะ เป็นคนไม่ซีเรียสเป็นคนไม่ซีเรียสแต่ตอบแต้วก่อน
สังเกตวันนี้เป็น คำตอบมาแล้วนะครับคณะกรรมการบอกว่า ยังไม่เอายังไม่เอาไม่ไม่ต้องสั่งพิซซ่ามาไม่ใช่ไม่ใช่ยังยังเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาส่งเดี๋ยวค่อยมาส่งอะไรนะฮะกรรมการตอบมาแล้วนะฮะ
ว่าไงครับ
ยืนยันว่า ตอบก่อนออดได้ไป
เราไม่ได้โกงเราไม่ซีเรียส
ไม่ซีเรียสเลยนะซุปตาของเราหลายๆท่านไม่รู้นะครับว่าข้อนี้แค่หนึ่งคะแนนนะฮะ อย่าลืมกด subscribe และ notification กระดิ่งตรงนี้และกด subscribe ตรงนี้นะฮะเหมือนกับทุกๆช่องอะครับไปดูย้อนหลังกัน